โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PBD STUDIO นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Free Fire นะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ เห็นทุกคนเล่นหลายคนมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมไปเล่นบ้างนะครับ ก็จะเป็นไงนั้นก็ไปดูกันเลย นี่เป็นการเล่นครั้งแรกของผมนะ เพิ่งโหลดมาแล้วก็ ติดตั้งอะไรต่างๆนานาเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เล่นในมือถือนะ เดี๋ยวหาว่าเล่นในคอมอีกนะครับ ผมไม่รู้ว่าเล่นในคอมมันเล่นไง แต่ผมขอไม่โกงดีกว่า เล่นในมือถือแหละนะครับ โอเค มันก็จะกระตุกกระตุกหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีมัน โหลดโลกเงี้ยนะครับ หรือว่า เลสโซนมาเงี้ยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ผมอ้างอิงมาจาก PUBG นะ อ๋อ ไม่ คือผมหาเครื่องบินว่าเครื่องบินอยู่ไหน อยู่นี่ โอเค ลงไหนดีเนี่ย นี่ดีไหม ไกลไป เอา ข้างหน้านั่นแหละ มาข้างหน้าน่ะ อ้าว เลย เดี๋ยว อยู่ไหนวะ โดด นั่นแหละ เอาตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะ บินไปบินไป อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมนะที่ผมเล่น Free Fire นะ ไม่รู้ว่า ทุกคนจะชอบหรือเปล่านะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้ กลุ่ม Free Fire ด้วยนะครับ คือถ้า ยอดวิวเยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นนะครับ ถ้ายังน้อยอยู่เนี่ย เดี๋ยว คลิปนี้เป็นคลิปแรกและคลิปสุดท้ายนะ ถ้ายอดวิวน้อย ยอดไลค์น้อย ก็เป็นคลิปสุดท้าย ก็คือถ้าคนดูเยอะ ยอดไลค์เยอะ ก็กลับมาทำต่อนะ อาจจะมีตอนต่อไปนะ ของ Free Fire เนี่ย คือตอนนี้ก็ต้องหาคนก่อนนะครับ ก็คือว่าถ้าเสียงลมเสียงอะไรเข้าต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมกดพัดลมนะ ร้อน เมื่อกี้ผมเห็นคนลงนะ ไปไหนแล้ววะ เก็บของกัน นนนนเห็นละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว อยู่ไหนวะ อ้าวอยู่นี่ โอ้ยโอ้ยเจ็บ ยิงใครยิงใครยิงใครเออโอ้ยโอ้ย เดี๋ยว กำลังหัดเล่นเนี่ยโอ้ยใจเย็นดิ ไหนวะ โอ้โหยิงทีโลกส่วนกันหมดยิงไม่โดนสักนัด โผล่มาดิ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว อีกฝั่งหนึ่งก็ยิงอีกฝั่งหนึ่งก็ยิงอะไรวะหมอบก่อนโอ้ย โดนอยู่เหรอวะอ๋อโดนตัวนู้น เดี๋ยว หาก่อนมันอยู่ตรงไหนวะอ๋อตรงนู้นสินะ สองตัวเลยเหรออ๋อตัวนี้ตายละ เดี๋ยวตัวนั้นแหละมานี่เออ โอเค ฟาร์มของกันตอนเนี้ย กระตุกนิดนึงนะครับ ปืนไม่เจ๋งเลยวะเดี๋ยวมียาไหม ไม่มีเลยนี่เก็บแข้งร้อนมาแล้วกัน คือตอนนี้ต้องหายา นี่ เยอะแยะเลยทีเดียวเดี๋ยวไปแอบก่อนยืนกลางถนนไม่ค่อยไหว เดี๋ยวจะตายเอา อะไรวะเนี่ย คือผมก็ไม่รู้เรื่องนะว่ามันคืออะไรบ้าง เล่นPUBG มาเยอะไง อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่เห็นมีสักคนไปละหาคนล่าคนก่อน ฆ่าคนได้กี่ตัววะเนี่ย เฮ้ย คนในมดว่า ไม่รู้ว่าเกมนี้มีบอทหรือเปล่านะ โอ้โหแป๊บแป๊บทีก็40ตัวละ อะไรวะเนี่ย โหดกันจัง เอ๊ะอันนี้อะไรวะใครมาตายในน้ำเนี่ย โอ้น้ำโคตรตื้นเลย อ๋อซ่อมอะไรไม่รู้เก็บไปก่อน เผื่อจะเป็น คือผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ มันเล่นเล่นเฉยไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ ตอนนี้ก็วิ่งไปก่อน ในบ้านนี้มีของไหม มีปืนดีๆให้ไหม ไม่มี วงก็บีบ ไปทางไหนอยู่เนี่ย เสียวเสียว โอเควิ่งก่อนตอนนี้ ตอนนี้เราดักรอคนก่อนนะครับ เราดักหน้าวงเลยดูดิว่ามีคนมาไหม ไม่เห็นใครสักคนเลยวะ โอเคไปต่อ มีใครไหม เสียวเสียว ยิงทีนี่หัวแตกกันนั่นแหละ ไม่เจอใครเลยเว้ย ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม ไม่มีสักคน เก็บยามาก่อน โอเคใช้ปืนนี่แหละ เก็บมาเป็นแค่ด้านล็อกเฉยๆเท่านั้นแหละ โอ้ยเจ็บนิดเดียว โอเคเดี๋ยว มีเข้าวงก่อน ไม่มี เอ๊ะเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยสเก็ตบอร์ด ดูเหมือนว่าเราเจอ airdrop นะ เดี๋ยวเราไปเอา airdrop กัน การขี่สเก็ตไปได้แหละนะครับวิวไปเลย อุ้ย แมวแมวแมว โอเค มีอะไรดีๆไหม เก็บไอ้วอลไม่ได้ นี่เอาชุดพุงไม้ไปแล้วกัน อยู่ไหนวะ วงเล็กเล็กวงก็เริ่มเล็กละ เดี๋ยวพรางตัวนี้ก่อนนะครับ พรางตัวนี้ก่อน อยู่ไหนวะ ไม่เห็นวะ <laughs> เนี่ยไม่เห็นของจริง นี่ไง บินมานี่ไง มันไม่เห็นผมเลย บินมาอย่างหงนะ เดี๋ยวก็ลงอย่างหมา นั่นไง ลงละ ลงอย่างหมาเลย เดี๋ยว แอบอยู่ แอบอยู่นั่นแหละ แอบอยู่ขอบวง เอาไหม โลศูนย์ก็จะหมด ไม่เห็นขึ้นมาเลยวะ คงแอบไปหลังหินนะผมว่า ไม่งั้นก็ลงมาข้างล่างนู่นนะ จะมาไหม โอเค ผมสายบอกอะเพราะว่าวงมันจะบีบแล้ว อยู่ไหนวะ หลังหินนี่ไหม นั่นไง ไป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  จะปาระเบิดเวลาไปเลย ไม่มีทาง ชุดนี้ไม่ใช่ละทิ้ง โอเค โอเคครับชนะ เรื่องครั้งแรกของก็คือชนะมันมาละ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะ ถ้ายอดวิวเยอะเดี๋ยวผมจะมาเล่นนะ ขอสัก 50 ไลค์ได้ไหม